ท่านผู้ชมครับการใช้โปรตีนอะมิโน RD 251 ในอ้อย ปีที่ 3 นะครับ จะเห็นได้ว่า มี ตอที่ ถี่ เหมือนกับ ปลูกใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกำไรละ ของเกษตรกร ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ใช้โปรตีนอะมิโน RD 251 20 cc ผสมในยาฆ่าหญ้าหรือ พ่นบำรุงนะครับ ในช่วงที่อ้อย กำลัง เจริญเติบโตนะครับไม่สูงเท่าไหร่นะครับใช้ไม่กี่ครั้งครับ เดือนละครั้ง ได้19 ตันนะครับ สรุปได้ ตาม เป้าที่ตั้งไว้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจโปรตีนอะมิโน RD 251 ฉีดพ่นใน อ้อย หรือมันสำปะหลังข้าวโพด นะครับ ได้ผลครับท่านผู้ชมครับ ฉีด สารเคมี ยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้า หรือสารยาฆ่าแมลงผสมโปรตีนอะมิโน RD 251 ไปร่วมด้วยได้หรือจะฉีด ตัวเดียวนะครับหลังการหว่านปุ๋ย ก็ได้เช่นกันนะครับ สนใจติดต่อ สิ้นเดือนนี้นะครับ31 มกราคมหมดเขต โปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นปีหนึ่งก็ อาจจะมี น้อยครั้งนะครับที่ จะมีโปรแรงๆอย่างนี้1ลังแถม1ลังครับ 0808959244 0808959244 ID Line ครับ RD 251 R เล็ก D เล็ก สำหรับชาวไร่อ้อยนะครับ ขอแนะนำ โปรตีนอะมิโน RD 2551 ใช้ในไร่อ้อย รับรอง ได้ผลผลิตเพิ่ม ความหวานเพิ่ม ลดต้นทุน ลดการใช้ปุ๋ย อ้อยไม่เป็นโรค นะครับ โรคใบขาวโรคคอตะไคร้โรคก้านธูปอะไรต่างๆที่ มี ปัญหาไม่ว่าเพลี้ยหรือหนอนเจาะลำต้น ไม่มีเลยครับ เป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับ อย่ารอช้านะครับ ทดลอง ใช้ ไม่กี่วันก็จะเห็นผลแล้วครับ เพราะหลังจากฉีด ไม่เกิน10 วันก็เห็นความเขียว นะครับ และมีหน่อที่เยอะ ธรรมดาหน่อก็ 3-5 หน่อแต่หลังจากใช้ อาจจะเลย 20 หน่อนะครับต่อกอ เขตที่ทดลองนี้อยู่ที่น้ำอ่างนะครับ อำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์สวัสดีครับ